โอเคครับ เข้ามาแล้วครับ อันนี้สอนแบบรวดเร็วทันใจครับ นี่ครับ เข้ามานี้ครับ สมัครสมาชิกครับ คุณจะเลือกโอนอันไหนก็ได้ครับ สมมุติ PayPoint ก็กดเข้าไปครับ มันก็จะมีให้เขียน อีเมลครับ โอเค ส่วนโอนก็จะมีให้เขียนอีเมลวันที่และเวลาครับ เดี๋ยวไปดูกันได้ครับ โอเคนำเงิน PayPoint นี่ครับ หนึ่ง point ก็เท่ากับ1 บาทของ TrueMoney ครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะ อันนี้กูรีบจริงบอกเลย มันจะมีสองแบบนะครับของ Nexon กับ ดวมนะครับ Nexon FIFA ออนไลน์ของเกาหลีเนี่ย เขาจะ อะไรวะ Next ของ Nexon เขาจะเข้าจาก ไอ้นั่นได้นะครับ โทรศัพท์ได้ ส่งเข้าไม่ได้นะครับ โอเคครับ ก็ที่บอกไปก็มีแค่นี้แหละครับ โอเคครับ เดี๋ยวใครอยากซื้อก็ บอกผมได้นะ โอเคครับ สวัสดีครับ